เราลองมาดูตัวอย่างการทำงานของกลไกเหล่านี้กันครับ กรณีคลาสสิกที่สุด คือทัชมาฮาล ปัญหาใหญ่ของทัชมาฮาลคือมลพิษครับ ควันจากโรงงาน โรงกลั่นน้ำมัน ที่มุทุรา รถยนต์ และการเผามันทำให้หินอ่อนสีขาวกลายเป็นสีเหลืองสีน้ำตาล การต่อสู้เพื่อรักษาทัชมาฮาลมันซับซ้อนมาก มันไม่ใช่แค่ เอ เอส ไอ เอาโคลน Fuller's Earth มาพอกเพื่อดูดคราบสกปรก ซึ่งทำอยู่เป็นระยะระยะ แต่มันคือการต่อสู้ในศาลครับ เอ็ม ซี เมตานักกฎหมายด้านสิ่งแวดล้อม ฟ้องรัฐบาลต่อศาลสูงสุดของอินเดียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ศาลสูงสุดเข้ามามีบทบาทโดยตรง ศาลสั่งให้ปิดหรือย้ายโรงงานที่ก่อมลพิษรอบทัชมาฮาล ศาลสั่งให้ควบคุมการจราจร ศาลตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูแล นี่คือตัวอย่างที่ศาลกลายเป็นผู้พิทักษ์มรดก แต่มันก็สะท้อนปัญหาด้วยว่าทำไมหน่วยงานที่รับผิดชอบ เอ เอส ไอ กรมควบคุมมลพิษ ถึงไม่สามารถแก้ปัญหาได้เอง จนศาลต้องลงมาเล่น และต่อไปนี้เราจะมาเผชิญหน้ากับความจริงที่ซับซ้อนและท้าทายของการอนุรักษ์มรดกโลกในอินเดียกันครับ เรากลับมาที่ เอ เอ็ม เอส อาร์ Act ฉบับแก้ไข สองพันสิบ ที่กำหนดเขตหวงห้าม หนึ่งร้อย เมตร ห้ามก่อสร้างเด็ดขาดรอบโบราณสถานทุกแห่ง ในทางทฤษฎีมันคือกรอบป้องกันที่ดี แต่ในทางปฏิบัติ โดยเฉพาะในเมืองที่แออัดอย่างเดลีพาราณสี มันคือหายนะครับ ลองนึกภาพโบราณสถานเล็กๆ ที่ตั้งอยู่กลางชุมชนที่อยู่มาก่อนกฎหมายนี้ จู่ๆชาวบ้านรอบๆ หนึ่งร้อย เมตร ก็กลายเป็นผู้บุกรุก พวกเขาซ่อมบ้านไม่ได้ สร้างห้องน้ำไม่ได้ หน่วยงานรัฐสร้างถนนท่อระบายน้ำก็ไม่ได้ มันแช่แข็ง การพัฒนามันสร้างความขัดแย้งระหว่าง เอ เอส ไอ กับชาวบ้าน และสุดท้ายมันก็ถูกละเมิดอยู่ดี เพราะมันทำไม่ได้จริง นักอนุรักษ์จำนวนมากวิจารณ์ว่ากฎที่ตายตัวแบบนี้มันไม่ได้ผล ควรจะยืดหยุ่นพิจารณาเป็นกรณีไป โดยเน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน ซึ่งรัฐบาลก็พยายามจะแก้ไขกฎหมายนี้อีกครั้ง แต่ก็ยังไม่สำเร็จ เพราะฝ่ายที่กลัวว่าถ้าผ่อนปรนโบราณสถานจะถูกทำลายก็มีอยู่มาก